ขยันถอยจากตัวถอยเองลูกดีๆตัวรู้เนี่ยมันยังขวางอยู่ไอ้ตัวรู้ตัวเห็นของลูกมันยังขวางอยู่มันก็ตอขวางทางอยู่นะ ตัวทรงรู้ทรงเห็นรู้ว่า ถอยจากตัวถอยเองนั่นแหละมันยังค่อยว่างล้างลูก ทำไมอย่างนั้นมันก็โปรดไม่เป็นอีกยังโปรดมันใช้ไม่ได้อีก การโปรดเนี่ยมันว่างล้างอย่างเดียวดับล้างว่างล้างอย่างเดียวไร้ร่องรอยล้างอย่างเดียว ถ้ามันยังตัวรู้มันยังทรงตัวนี้เยอะอยู่มันก็ขวางอยู่นั่นแหละมันจะไปว่างล้างยังไงเล่า มันจะมีแค่กรรมสำคัญกรรมสัมพันธ์จิตสัมพันธ์กรรมสัมพันธ์ มโนกรรมมโนเวรสัมพันธ์อยู่นั่น ถอยจากตัวถอยเองลูกไม่ถอยจากไม่เองถอยจากตัวถอยเอง ไม่เอาตัวไม่เอาเองมันจึงจะ คลายช่วยนะ คลายช่วยหลุดช่วย ขยันเด้ขยันโปรดลูกไม่ใช่ขยันอะไรขยันโปรด ไม่ถอยจากไม่เองลูก <coughs> ถอยจากตัวถอยเอง ไม่เอาตัวไม่เอาเอง ขยันล้างลูกขยันว่างล้างขยันคลายช่วยขยันหลุดช่วย ตัวรู้ของลูกมันยังขวางอยู่นะตัวรู้ตัวทรงรู้ทรงเห็นยังขวางอยู่นี่ ทรงรู้ทรงเห็นมันก็ทรงจิตทรงจิตก็ทรงกรรมทรงมโนกรรม มันใช้กรรมโปรดกรรมไม่ได้ ใช้ล้างอย่างเดียวว่างล้างอย่างเดียว คลายช่วยหลุดช่วยอย่างเดียว ถอยจากตัวถอยเอง มันจะไม่เกี่ยวกับรู้ไม่รู้ไปเอง <coughs> ไม่เกี่ยวกับเห็นไม่เห็นไปเองไม่เกี่ยวกับมีจิตหรือไม่มีจิตไปเอง ไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละทั้งหมดของความไม่ยึดติดละไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง พร้อมกันไปทุกสิ่งทุกอย่างโปรดให้เป็น โปรดเป็นแล้วว่าขยันโปรด <coughs> วิริยะในการโปรด รู้ไหมว่าไอ้วิริยะในการโปรดเนี่ยมันทุกที่เลยทุกขณะเลย มันจะตรงไหนอยู่มันก็ท่ามกลางสังสารวัฏอยู่เท่านั้นแหละ คุณจะนอนอยู่คุณก็นอนอยู่ท่ามกลางสังสารวัฏทั้งนั้นนั่งคุณก็นั่งท่ามกลางสังสารวัฏทั้งนั้นยืนอยู่ก็ตรงไหนก็ท่ามกลางสังสารวัฏทั้งนั้นแหละ มันอยู่ที่ขยันล้างขยันคลายช่วย โปรดให้เป็น โปรดไปแล้วเนี่ย จะอยู่ก็โปรดจะไปก็โปรดจะมาก็คือการโปรดนี่โปรดเป็น ถอยจากตัวถอยเอง ไม่เอาตัวไม่เอาเอง นั่นแหละทั้งหมดที่เรียกว่าไม่ยึดตัวไม่ยึดเองแหละ พร้อมกันเลยทั้งสังสารวัฏเลยพร้อมกันเลยทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่าตรัสรู้และการโปรดพร้อมกันไป ตัดและตัดช่วยพร้อมกันไป ตัวทรงรู้ทรงเห็นถ้ามันเยอะอยู่มันขวางอยู่นั่น มันคลายที่ไหนล่ะตัวทรงรู้ทรงเห็นน่ะเป็นเพราะเป็นภูมิอยู่สิ ทรงจิตทรงใจทรงสภาวะทรงลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เป็นเพราะเป็นภูมิอยู่มันคลายที่ไหนเล่า ขนาดไหม้ยังไม่เอาไหม้เองเลยลูกขนาดไหม้ยังทิ้งไหม้เองเลย จะมัวไปทรงอะไรอยู่เล่า ถอยจากไหม้เยอะๆหน่อยไหม้ไม่เอาไหม้เอง ถอยแม้กระทั่งตัวถอยเองถอยจากตัวถอยเองถอยแม้กระทั่งตัวถอยเอง มันจะได้ดับล้างว่างล้างสังสารวัฏไปด้วยกัน ถอยแล้วก็ถอยอีกถอยจากตัวถอยเองอีกเรื่อยๆอีกลูก ถอยแล้วก็ถอยอีกถอยจากตัวถอยเองเรื่อยๆอีก ไอ้แง่มุมของภพภูมินะที่มันคอยจะไปพักแช่ทรงอยู่ตรงส่วนไหนของสภาวะจิตของสภาวะธรรมนั่นแหละเรียกว่าภพภูมิน่ะมันจะได้ล้างไป ไม่ใช่ว่าคลายจากจุดหนึ่งแล้วก็มาพักอยู่ในจุดหนึ่งมันไม่ใช่ คลายจากตัวคลายเองถอยจากตัวถอยเอง ถอยแล้วก็ถอยอีกถอยจากตัวถอยเองเรื่อยๆอีก ไอ้นิสัยที่มันแวะพักอยู่ในสภาวะจิตสภาวะธรรมอันละเอียดอ่อนเบาบางปานกลางขนาดไหนมันจะได้ล้างไป นิสัยที่มันไปแวะพักอยู่ในสภาวะจิตสภาวะธรรมอะละเอียดอ่อนเบาบางปานกลางอย่างไร มันจะได้ล้างไปด้วยกัน ถอยแล้วก็ถอยอีกถอยจากตัวถอยเองเรื่อยๆอีก ละตัวละเองเรื่อยๆอีก ละแล้วก็ละตัวละเองนั่นแหละเรื่อยๆอีก ทิ้งแล้วก็ทิ้งตัวทิ้งเองนั่นแหละทิ้งตัวทิ้งเองนั่นแหละเรื่อยๆอีกพลังมันไปทุกสิ่งอย่างโปรดให้เป็น สังสารวัฏเนี่ยมีแต่คลายช่วยหลุดช่วยกันอย่างเดียวลูกว่างล้างช่วยกันอย่างเดียว ช่วยอย่างอื่นมันก็เป็นเพียงแค่หนี้กรรมหนี้เวรหนี้วิบากเท่านั้นแหละไอ้ช่วยอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ช่วยจริงๆเนี่ย จบช่วยเนี่ย ทิ้งตัวทิ้งเองไปด้วยกันเลยลูกสละตัวสละเองไปด้วยกัน ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปด้วยกัน นิโรธช่วยนิพพานช่วยวิมุตติช่วย ช่วยมันจบจริงๆเนี่ย วิมุตติช่วยนิโรธช่วยนิพพานช่วย ถอยแล้วก็ถอยอีกถอยจากตัวถอยเองเรื่อยๆอีกอย่าไปพักอยู่ตรงทรงดูทรงรู้ทรงเห็นค้างตัวรู้ตัวเห็น มันจะได้ใช้รู้แบบไม่ติดรู้ใช้เห็นแบบไม่ติดเห็น แต่ไอ้นิสัยมันติดมาแล้ว ติดตัวรู้ติดตัวเห็นนั่นน่ะมันติดมาแล้วนิสัยน่ะ ก็สรุปล่างไปเรื่อยๆดีๆ สละตัวสละเองลูกพร้อมกันเลยทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกันเลยทุกสิ่งทุกอย่าง นุสติที่ล้างในนุสติเอง ระลึกที่ล้างในระลึกเองเนี่ย แต่นุสติชนิดไหนมันไม่ล้างในนุสติเองมันก็ไม่ล้างสังสารวัฏไปด้วย แต่มันจะกลายเป็นนุสติที่เป็นสังสารวัฏในนุสติซะเอง จะนุสติประโยคไหนขึ้นมามันก็ต้องเป็นประโยคที่ล้างประโยคเองเป็นนุสติที่ล้างนุสติเองเท่านั้น มันจึงจะไม่เกิดโทษ ไม่แล้วก็ไม่อีกไม่ตัวไม่เองเรื่อยๆอีกไม่ตัวไม่เองเรื่อยๆอีก ไม่ไม่เอาไม่เองไม่ไม่เอาไม่เอง ไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่เอาตัวไม่เอาเอง ทีๆหน่อย แต่ละประโยคเนี่ย ระลึกขึ้นมาแต่ละคำก็ล้างช่วยเท่านั้นแหละ ไม่ใช่เลอะมาไม่รู้กี่ภพกี่กันกี่กับกี่ชาติแล้วก็ สรุปล้างนิดเดียว ไม่พอหรอก ตลอด สรุปล้างกันตลอดเลยลูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังสารวัฏไงที่มันยาวนานมา ไอ้ละตัวละเองนี่ตลอดเลยนะ สรุปกันตลอด สละตัวสละเองนี่ก็สรุปกันตลอดลูก ทิ้งตัวทิ้งเองนี่ก็สรุปกันตลอด ไม่ไม่เอาไม่เองนี่ก็สรุปกันตลอดเลย เนี่ยถอยจากตัวถอยเองเนี่ย มันเนื้อหาเดียวกันหมดละละตัวละเองก็เหมือนกันเนื้อหาเดียวกันหมดลูก ล้นแล้วแต่คลายไม่เอาคลายเท่านั้นแหละมันถ้าคลายไม่เอาคลายเนี่ยมันจะกลายเป็นคลายช่วย คลายช่วยหลุดช่วยสังสารวัฏทันที แต่ถ้ามันแค่คลายจากอะไรเนี่ยมันยังไม่ได้ไปคลายช่วยหลุดช่วยสังสารวัฏหรอกมหากรุณายังไม่เกิด ถอยจากตัวถอยเอง นั่นแหละไม่เอาตัวไม่เอาเอง พิธีหน่อย เพราะสังสารวัฏเนี่ยมันตลอดเวลาไม่งั้นมันไม่พอล้างหรอก ทุกอย่างมันอยู่ที่ ขยันโปรดสรุปล้างอยู่ที่ขยันสรุปล้างเรื่อยๆ ขยันอะไรขยันอย่างอื่นเนี่ยมันขยันในรูปแบบกรรมวิบากเท่านั้นแหละ ถ้ามันมีเรื่องของเศษกรรมเศษวิบากมันต้องขยันนั่นอันนี้อะไรมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นแหละตามวิบากมัน แต่ความขยันที่มันจบมันสิ้นสุดเป็นก็คือขยันล้างสังสารวัฏนั่นแหละ ขยันสรุปล้างดีๆเนื้อหามันก็คือดับล้างว่างล้างนั่นแหละคลายช่วยหลุดช่วยนั่นแหละ ไม่มีอะไรนอกจากนั้นไม่ใช่การบำเพ็ญเอาปฏิบัติเอาเจริญเอาอย่างไอ้พวกเปรตมันคิดเอาแล้วมันเจริญเอามันทำเอา พวกทิฏฐิเปรต ตั้งเอาอย่างเดียวเจริญเอาอย่างเดียวปฏิบัติเอาอย่างเดียวบำเพ็ญเอาอย่างเดียว มันไม่ใช่แบบไอ้พวกทิฏฐิเปรตที่มันคิดเอา สิ่งที่มันไปเอาสิ่งที่มันไม่ใช่การเอาได้ยังไงเล่า ขนาดละยังละตัวละเองเลยแล้วมึงจะไปบำเพ็ญเอาปฏิบัติเอาอะไรเล่า ไอ้พวกทิฏฐิเปรตมันเป็นแบบนั้นแหละ คิดแต่จะเอาอย่างเดียวไม่คิดไม่ล้างความคิดเองคิดไม่ละความคิดเองมันคิดเอาคิดเอาตั้งเอาสมุทัยในความคิดหมดเลย มีแต่สมุทัยในความคิดสมุทัยในทิฏฐิ ทิฏฐิเป็นสังสารวัฏในทิฏฐิไปซะเองความคิดเป็นสังสารวัฏในความคิดไปซะเอง ไอ้ตัวตั้งเอาก็เป็นสังสารวัฏในตัวตั้งเอาไปซะเองไม่ได้เฉลียวเลย ทำไมทำมามันก็เปรตเยอะเปรตในธรรมก็เยอะเปรตในโลกมันก็เยอะเปรตในธรรมมันก็เยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันไปตั้งเอานิพพานเนี่ยตั้งเอาในสิ่งที่มันไม่ใช่การเอาเนี่ย มันก็หลงเอามาเรื่อยหลงเอาไปเรื่อย จนกว่ามันจะเลิกเอาจนกว่ามันจะหยุดเอามันจึงจะตรงต่อนิพพานอยู่แล้วทันที ดังนั้นที่ให้ไหม้ตัวไหม้เองเนี่ยมันจะได้ ดับล้างสมุทัยไป ที่มันจะจึ้งจ้องต้องตั้ง เนี่ย เจตนากรรมทั้งหลายเนี่ยมันจะได้เรียกว่ายุติเจตนากรรมทั้งหลายไป ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ย มันจะได้ดับล้างทุกเจตนากรรมไปเจตนากรรมอ่ะมโนกรรมมโนกรรมอ่ะ กรรม สังสารวัฏแห่งกรรม ไปเอาอะไรแล้วนิพพานน่ะเอาในสิ่งที่ไม่ใช่การเอา ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองดิไม่เอาตัวไม่เอาเองดิ ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง